พบกับงานติดตั้งถังกรองน้ำใช้ภายในบ้านนะครับ วันนี้หน้างานอยู่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
วันนี้เรามีงานติดตั้งทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน ที่อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก จุดที่หนึ่งนั้นเป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ถัง หน้างานลูกค้าใช้เป็นน้ำบาดาล พบปัญหาน้ำมีหินปูน และคราบตะกรัน ทำให้สุขภัณฑ์เสียหาย
ลักษณะหน้างานนะครับ ก็จะเดินท่อประปาเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นท่อประปานะครับ จากนั้นก็จะมาผ่านตัวสามทางนะครับ ด้านวาล์วด้านบนที่ปิดไว้จะเป็นระบบบายพาสในกรณีที่ไม่ได้ใช้ตัวถังเก็บน้ำแล้วก็ปั๊มนะครับ ก็จะเปิดวาล์วตรงนี้นะครับ น้ำก็จะมาเข้าสู่ถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะครับจำนวนหนึ่งใบ จากถัง หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ก็จะมาเข้าตัวปั๊มขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งตัว จากนั้นก็จะมาผ่านตัวสามทางนะครับ ตัวบอลวาล์วด้านบนตัวนี้จะเป็นระบบบายพาสนะครับ ในกรณี service ถังกรองน้ำ เราก็จะเปิดตัวนี้นะครับ อันนี้ปิดไปก็จะมาขึ้นเข้ามากรองผ่านระบบกรองนะครับ จำนวนสองถังนะครับ ถังใบที่หนึ่งจะจุสารกรองแมงกานีสแล้วก็สารกรองคาร์บอนนะครับ ส่วนถังที่สองจะเป็นสารกรองเรซินนะครับ ท่อตรงด้านหน้านี่จะเป็นระบบ backwash นะครับ เอาไว้สำหรับล้างสารกรอง เช่นเดียวกันนะครับ ท่อด้านหน้าก็จะเป็นระบบล้างสารกรองนะครับ จากถังกรองใบที่สองนะครับ ก็จะมาผ่าผ่านท่อด้านหลังนะครับ แล้วก็จ่ายเข้าบ้าน
จากนั้นเราเดินทางไปที่จุดติดตั้งที่สอง เป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สอง ถัง พร้อมติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มภายในบ้าน เนื่องจากลูกค้าเป็นบ้านเพิ่งปลูกใหม่ จึงให้ทางเราติดตั้งถังกรองน้ำใช้ เพื่อให้ระบบน้ำภายในบ้านสะอาด พร้อมติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ ด้วยความละเอียดไส้กรองถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน จึงมั่นใจได้ว่าได้น้ำดื่มที่สะอาดและปลอดภัย
อันนี้จะเป็นหน้างานในจุดที่สองนะครับ อยู่อำเภอบ้านนาเหมือนกันนะครับ สเปคถังรุ่นนี้จะเป็นขนาดถัง ห้าสิบ ลิตรนะครับ จุสารกรอง ห้าสิบ ลิตร ถังกรองไฟเบอร์นะครับ ซึ่งมีความทนทานนะครับ สามารถวางตากแดดได้นะครับ แล้วก็ทนแรงดันได้ สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ หรือประมาณ สิบ บาร์นะครับ
ทางเรามีทีมช่างที่มากประสบการณ์ ที่พร้อมจะดูแลและแก้ปัญหาในด้านต่างๆในเรื่องน้ำอย่างครบวงจร สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ PremiumDrink Store ดอท คอม ช็อปเลย